วิธีรับมือเมื่อถูกปฏิเสธความรัก ถูกปฏิเสธความรักนะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบเราก็เศร้านะคะ แต่วันนี้ครูนุชมีวิธีรับมือ ซึ่งเป็นวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยแบบว่า move on ได้เร็วมากๆเลย ข้อหนึ่งนะคะ อย่าไปอ้อนวอนเขา ไม่ต้องไปอ้อนวอนเขานะคะ คนที่เขาเนี่ยบอกเลิกคุณไป คนที่เขาไม่รักคุณแล้ว คุณจะไปอ้อนวอนเขาทำไม เหมือนเราเป็นขอทานอ่ะ คุณเคยเห็นขอทานนั่งขอทานไหม ขอหน่อยสองบาท ขอหน่อยห้าบาท ขอหน่อยสิบบาท เหมือนกัน ถ้าคุณไปอ้อนวอนความรักจากเขา อยู่ต่อเถอะนะ ฉันรักเธอ ฉัน ฉันทำใจไม่ได้นะ อย่าเลิกกับฉันเลยนะ เหมือนเหมือนกัน ขอทาน อย่า อย่าได้ทำ ปล่อยเขาไปนะคะ คนที่เขาไม่ได้รักเราแล้ว เขาปฏิเสธความรัก ก็แปลว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้เราเนี่ยไปอยู่ในชีวิตของเขา ดังนั้นจงปล่อยเขาไปค่ะ ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่เหมาะสมกับเขา ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่คู่ควรที่เขาคิดว่าเออ คนคนนี้แหละคู่ควรกับฉันอะไรแบบนี้ คุณก็จงขอบคุณช่วงเวลาที่เคยมีความสุขร่วมกัน ช่วงเวลาที่ยังรักกัน เมื่อเราปล่อยเขาไปแล้ว เชื่อเลยนะคะว่าใจคุณจะรู้สึกว่าโล่งเบาสบายมากกว่าคุณไปอ้อนวอนแล้วก็ไปยื้อเขาไว้ค่ะ ข้อสองนะคะ อย่ามองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ล้มเหลว อย่าไปมองนะคะว่า เอ้ย การที่เราเนี่ยโดนปฏิเสธความรักเนี่ย เราเป็นคนที่ล้มเหลวมากเหรอ ทำไมเขาถึงเนี่ยปฏิเสธความรักไม่รักเรา ไม่ใช่นะคะ คุณรู้ไหมคะว่าคุณน่ะมีคุณค่ามากเพียงพอ คุณเป็นคนที่ดีมากเพียงพอ เขาต่างหากล่ะ ที่ไม่เหมาะสมกับเรา ให้คิดแบบนี้นะคะ ปล่อยเขาไป ให้เขาไปเจอคนที่เหมาะสมกับเขา ให้เขาไปเจอคนที่เขาแบบ คิดว่าเออ คนนี้แหละมีคุณค่าสำหรับฉัน ปล่อยเขาไปค่ะ เรามีคุณค่า อย่าไปคิดน้อยเนื้อต่ำใจว่าเออ มันเป็นความรักที่ล้มเหลวเหรอ ฉันเป็นคนที่ล้มเหลวเหรอ ทำไมฉันถึง เอ่อ โดนปฏิเสธความรัก ไม่นะคะ ทุกคนมีคุณค่า เขาก็แค่ไม่ใช่คนที่แมทชิ่งกับคุณ ไม่ใช่คนที่คู่ควรกับคุณ ก็เท่านั้นเองค่ะ แค่นี้จบค่ะ ไม่ต้องไปคิดว่าเราเนี่ยแบบต่ำต้อยด้อยค่าหรอ ทำไมเขาถึงไม่รักฉันนู่นนี่นะ ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่คู่ควรกับเขา เดี๋ยวเราก็เจอคนที่คู่ควรกับเราค่ะ ข้อสามนะคะ โฟกัสกลับมาที่ตัวเอง แต่ก่อนใช่ไหมคะ คุณโฟกัสที่เขา คุณแบบเอาใจไปให้เขา คุณรักเขามาก อะไรก็คือเขาหมดจดจ่ออยู่กับเขา ทุ่มเทให้กับเขาทุกอย่าง แต่เขาก็ยังคงทิ้งคุณไป ตอนนี้คุณรู้แล้วว่า เขาเนี่ยไม่ได้รักคุณแล้ว ให้คุณเนี่ยกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเองก็หมายความว่า กลับมาดูแลใจตัวเอง กลับมาดูแลหน้าตาของเราเนี่ยจากที่เหี่ยวเฉาจากการที่อกหักใช่ไหมคะ ให้ดีขึ้นกลับมาดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรง ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ดูแลหุ่นของเราเนี่ยให้มันดี นอนหลับพักผ่อนให้มันเพียงพอโฟกัสที่ตัวเอง โดยการที่เราเนี่ยอาจจะไปหาความรู้เพิ่มใช่ไหมคะ พัฒนาคุณค่าของเราเนี่ยให้มันยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ เมื่อเขามองกลับมาคุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้นนะคะ เขาจะรู้สึกเสียดายที่ทิ้งคนดีๆแบบคุณไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยตัวแบบปล่อยตัวให้โทรมอ่ะแบบอ้วนเพลปล่อยตัวไม่ดูแลตัวเองเลย เขามองกลับมานะคะ เขาจะดีแล้วที่ทิ้งไปอะไรแบบนี้นะคะ อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นอันขาด ต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง เราคือศูนย์กลางของความสุขทุกอย่าง เราสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเรา ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพาใครค่ะ ข้อสี่นะคะ คุณต้องลายล้อมคนที่เขาเห็นคุณค่าคุณนะคะ ต้องอยู่ใกล้ๆ คนที่เขาเห็นคุณค่าคุณ คนที่เห็นคุณค่าคุณก็คืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณใช่ไหมคะ ที่รู้จักกันมานานแล้วเป็นเพื่อนซีหรือแม้กระทั่งพ่อแม่ของเรา ญาติพี่น้องของเราที่เขาหวังดีกับเราเห็นคุณค่าเราอยู่รายล้อมคนแบบนั้น เพราะว่าเขาเหล่านั้นนะคะ จะช่วยแบบปลอบใจคุณแล้วก็แบบพูดในสิ่งดีๆเนี่ยให้คุณรู้สึกมีกำลังใจมากยิ่งขึ้น อย่าไปอยู่คนใกล้ใกล้คนคิดลบนะคะ เวลาที่คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ ให้อยู่ใกล้คนที่เขารักแล้วก็เห็นคุณค่าเรา แล้วเราจะรู้สึกดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ ข้อห้านะคะ อย่ารีบร้อนหาคนใหม่ ข้อนี้หลายๆคนเนี่ยทำผิดพลาดมากๆ เวลาที่คุณเนี่ยอกหักใช่ไหมคะ ใจคุณยังไม่ได้เยียวยาเลย ใจคุณยังรู้สึกแบบเหี่ยวเฉา ยังยังยังรู้สึกแบบ broken heart ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า คุณไปรีบร้อนหาคนใหม่ คุณก็จะคว้าคนที่มีพลังงานเดียวกันกับคุณเข้ามา มันก็ทำให้คุณอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็คือเวลาที่คุณไม่เห็นคุณค่าตัวเอง เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่า คุณก็ไปคว้าคนที่ไม่ดี คนที่เขาพลังงานเดียวกันกับคุณเนี่ย ก็คือคนที่ไม่ใช่ความรักแท้นั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วอย่ารีบร้อน จงเยียวยาหัวใจตัวเองก่อน ทำตัวเองให้มีความสุขในทุกช่วงขณะจิตก่อนนะคะ อยู่คนเดียวมีความสุขไปเที่ยวคนเดียว รู้สึก fulfill ให้มันได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคนดีๆที่พลังงานเดียวกันกับคุณเนี่ย ก็เข้ามาเองไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ปล่อยให้มันเป็นไป let it be นะคะทุกคน ข้อหกนะคะ เปลี่ยนมุมมองใหม่ การที่คุณเนี่ยโดนปฏิเสธความรักไม่ใช่ว่า คุณไม่ดีพอนะคะ แต่คุณต้องเปลี่ยนมุมมองบอกว่าเฮ้ย เขาอ่ะจักรวาลเนี่ยผลักคนนี้ออกไปเนี่ยเป็นเพราะว่าคนคนนี้ไม่เหมาะสมกับเรา คนคนนี้ถ้าอยู่กันไปแล้ว แต่งงานกันไปแล้วคือแบบไม่รอดแน่นอนเนี่ยต้องทะเลาะกันต้องเลิกลากันคนนึงอาจจะนอกใจคนนึงอาจจะแบบ เอ่อเป็นคนที่ไม่ให้เกียรติอะไรแบบนี้ต้องคิดแบบนี้นะคะ ทุกคนว่าจักรวาลเนี่ยผลักคนนี้ออกไป เพื่อให้เราเนี่ยไปเจอคนที่คู่ควรแล้วก็ไปเจอคนที่ใช่ค่ะและทุกคนนี่คือหกข้อนะคะเมื่อ คุณเนี่ยโดนปฏิเสธความรักไปแล้วเนี่ยเอาหกข้อนี้ไปใช้นะคะ คุณนุชเชื่อว่าคุณจะสามารถ move on จากคนที่เขาปฏิเสธความรักคุณเนี่ยได้แบบง่ายๆสบายๆและเมื่อเขามองกลับมานะคะทุกคน เขาจะเสียดายที่ทิ้งคนดีๆอย่างคุณไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ถูกปฏิเสธความรักนะคะเจอความรักใหม่ที่ยอดเยี่ยมใช้ไลกว่าเดิมค่ะ